tụi con phải chờ các con lên, đấy, ôm là không gan, con này đang tham gia chi thôi hộp nhỏ đấy kiểu khốn cùng luôn đó cô lên đi khốn sông luôn sông rồi đấy dùng cấp cầu đấy đi này đi luôn cái gì hoa, á

เดี๋ยวไงเดี๋ยวรดเลยเดี๋ยโค้งนิเดี๋ยวไ้โค้งนิงามขนาดโค้งนิดคักคักคคัทันไทยโฟนี่มันมันสิบได้อัตรุดมันต้องไทยแน่นี่นะมันจังบินเลย อ่าว bon. mm ันนี้ซาได้บ้างทุกคนเฮ้ยคนส่งด้วยน้อานี่คือนี่มาเจ็ดกับตักับต่อกันน้าของวันนี้โอ้โหดูเดือดนี่ขนาดโอ้โหหบดต้องใส่เลยนะโอเคนี่แบบนี้เลยมันจะไม่อัตรุดแบบมันลำบากทำไรนะมันสั่นสะเทือนไปทั้งคนทั้งรถ โล่ร้อยเลยเมื่อกี้ตกามเลยบ่น้านีลมมาแบ่งรถได้ค่อยได้ไีมซับเลยหยอกหยอกบรรตรงหน้าเลยน้องมอแจกน้าเลยฮะมีน้าารมชาติธรรอมาาเมื่อเมื่ปีทาติหม่ีธรรมาาห่อป Sắp mười đi mười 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 là sắp luôn chứ yếu mười này Hết mười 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 luôn mười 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 đây, đây Hú uh, hú uh, uh. tìm hôm luôn đó Còn nó ngăn đâu Hú Đấy, biển xôi này Mình hôm tuột đấy nhìn của sao này Thì đếch đếch của Sáu, nhìn vợi จัดการตัดกินตีเด้อป้าลากินนี่ยังนานมัน่ะเาแต่่มีพักมันกะมาตัวไปใช้คัวเด้อน่ะดึงเราโดดน่ะพักเอาไปนั่งน้ำกันแล้วมันยังไหลคนจังม้วน ลาบนั่นมามเจามเจามเข้ามาเลยมาเลยนั่งหันเลยปะ,ะามาไปนอนกลางตักลักเดียนะวไปเพนค่ะกินรดเข้ามาได้ก<อ>็นะได้ยน่าพักนะแม่พักเพิ่เนแ่อืมามมะปอกมคบมเจ้าป้ามตะ่มัเนียมันแซ่อบอ่ะามะ,มะ,ะมต ทำมุงแลงแค่บอะกอนวานด้วยอากาศเต็มท้งแล้วนะอืามอม่สูจิพอแล้วบ่ทานี่ยตาปัวบ่เอาคนเดกรจูบกจูบมันเท่านันฮะบัคอนมันอิ่มแล้ววคอนตัวสิกยีคอน

ทังไดเฮานี่บ่มาเป็นรับใจเกินเส้นพุ่งเสาเนาะไายนี่อะไรกีดิด่งเห็นว่างามกันได้ยกมาป่ะนี่กับเขาสามกีนาเซลรถกนสทงด้วนท้องลิงลงกร่อยเลยล่งรอเลยหมวเฮียหวหวกแจกี บเซ่กจะว่าเ้อทำเ็ดบเซ่เองนี่มีซุกนะแล้วก็ดิบับานนี้เดกเกซุกซุกนะบซุกแล้วตอนนี้สลาสำลาสำลาเนาะเาเป็นมาเลยตาดูวดอเป็นยังไงบอกหว่าเรื่องแบบ อย่าถามเนาะอยู่นี่เลยมาเือเธอเนี่กรควอกพริกเมฆกูนะไปหมันเลยมาแมงมแมจัง่กควกพริกเด็กปเด็กต่เราหยุดโอเคนะตอนนี้โอเคเราไปน้องวันนี้สำหรับวันนี้กสร็เสรราพติเลขาเลลเรือปลาเรือน้อยเยอะนะยนี่เนาะคนซอยเดียวเลยปีหน้าเศร้าฮ็ดไหนเดียวเเลยทางแรกวันนี้ จ้าข้าเจ้าข้านะลาวานสามวี่บ่อนาันน้อยนี่เกี่ยวข่าวสามวีเนาะวข่าแล้วลแล้วประมาณสามโมงแวตอนนี้สามโมงแล้วแล้วเลยแล้วเลยดพุดเลยเอจะมดมาเลยคนเือแล้วไอ้เอาตัวต้นเคปเนาะเดี๋ยวแล้วมาให้ เออเดีย้จะากไปไปกันเลยเออดี